สวัสดีครับผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องหนัง สามร้อยหกสิบห้า ดี เอ็น ไอ ตั้งแต่ภาคที่หนึ่งถึงภาคที่สาม เรื่องราวของสาวสวยที่โดนมาเฟียทั้งสองคนจับไปทำเมียจะเป็นเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าทุกคนกดแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องกันเลยนะครับมีชายชุดดำสองคนเนี่ยเข้ามาคุยธุรกิจกับชายชุดขาวที่มีอิทธิพลมากในซิซิลีแต่การเจรจาธุรกิจในครั้งเนี่ยมันไม่น่าสนใจชายชุดขาวจึงบอกให้ผู้ช่วยเนี่ยมาเจรจาธุรกิจแทนจากนั้นชายชุดขาวเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาคุยกับลูกชายที่กำลังส่องดูสาวอย่างเพลิดเพลินและลูกชายของเขาเนี่ยก็มีชื่อว่ามัสซิโมผมจะเรียกว่าพระเอกนะครับในระหว่างที่พ่อเนี่ยกำลังฝากฝังธุรกิจให้กับพระเอกจู่ๆเสียงปืนเนี่ยก็ได้ดังขึ้นกระสุนเนี่ยทะลุผ่านหน้าอกของพ่อและตัวของพระเอก แล้วตัวหนังก็ได้ตัดมาที่นางเอกเธอก็มีชื่อว่าลาล่าหลังจากเลิกงานนางเอกก็ได้ชวนสามีของเธอเนี่ยทำเรื่องอย่างว่าแต่สามีของเธอเนี่ยก็ได้ปฏิเสธเธอไปและเขาเนี่ยก็ได้อ้างว่ากำลังติดงานอยู่งานนี้นางเอกก็อารมณ์ค้างเธอจึงเข้าห้องและไปสร้างความสุขให้กับตัวเอง ทางด้านพระเอกเวลาเนี่ยมันก็ผ่านไปห้าปีตั้งแต่ที่เขาเนี่ยสูญเสียพ่อไปแล้วในตอนนี้พระเอกเป็นถึงผู้นำตระกูลเลยนะครับผู้ช่วยก็ได้บอกกับพระเอกว่ามีคนเนี่ยมาขโมยผงแป้งในตู้คอนเทนเนอร์ไปทางด้านพระเอกที่ได้ยินเขาเนี่ยก็มีวิธีระบายความโกรธแบบแปลกๆภาพได้ตัดมาที่นางเอกคืนนี้สามีของเธอเนี่ยก็ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดสักพักนางเอกเนี่ยก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ทว่านางเอกเนี่ยก็ได้พบกับพระเอกโดยบังเอิญนางเอกเนี่ยก็มีอาการกลัวพระเอกนิดหน่อยนะในวันต่อมานางเอกกับเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้มานอนอาบแดดสามีของเธอก็ได้มาบอกว่าวันเนี้ยเขาจะไปปีนเขาแล้วบอกให้นางเอกเนี่ยรออยู่ที่นี่คืนนั้นนางเอกก็ได้ลงมาเดินเล่นแต่เธอเนี่ยเกิดหลงทางเอาซะได้แล้วเธอเนี่ยก็ได้โดนชายกลุ่มหนึ่งจับตัวไปพอนางเอกตื่นขึ้นเธอเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจเธอก็พยายามหาทางออกเพื่อที่จะกลับโรงแรมนางเอกได้เดินมาเรื่อยๆจนพบกับรูปภาพใบหน้าของเธอ แล้วพระเอกก็ได้โผล่มาพระเอกเนี่ยก็ได้บอกเหตุผลที่จับตัวนางเอกว่าเมื่อห้าปีก่อนพ่อและตัวเขาเนี่ยได้ถูกยิงขณะที่หัวใจของพระเอกกำลังจะหยุดเต้นเขาเนี่ยก็ได้เห็นหน้านางเอกและทุกๆวันเขาเนี่ยก็จะเห็นหน้านางเอกอยู่ตลอดเวลาพระเอกก็ได้พยายามตามหานางเอกทั่วทุกมุมโลกจนมาวันหนึ่งพระเอกก็ได้พบกับนางเอกอยู่ที่สนามบินพอนางเอกได้ฟังจบเธอเนี่ยก็ได้ตอบว่าจะมาลักพาตัวเธอและทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเธอไม่ได้พระเอกจึงบอกว่าเขาเนี่ยให้โอกาสนางเอกตกหลุมรักเขาภายในสามร้อยหกสิบห้าวันและไม่ใช่เพราะเขาบังคับให้รักแต่นางเอกเนี่ยจะต้องรักเขาด้วยความจริงใจภายในหนึ่งปีพระเอกก็ได้สัญญากับนางเอกว่าเขาน่ะจะไม่แตะเนื้อต้องตัวของนางเอกยกเว้นนางเอกจะยินยอมทางด้านนางเอกก็ได้บอกกับพระเอกว่าตัวเธอเนี่ยมีแฟนและครอบครัวแล้วพระเอกจึงนำรูปสามีของเธอที่กำลังนัวเนียกับสาวๆให้ดูแต่นางเอกก็ยังพยายามคิดหนีอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อมานางเอกเนี่ยก็นั่งหาวิธีที่จะหนีออกจากที่นี่ พอเธอหนีออกมาจากห้องได้ เธอเนี่ยก็ดันเห็นพระเอกกำลังจัดการคนที่เคยขโมยของในตู้คอนเทนเนอร์ แล้วเธอก็ได้สลบไปเพราะโรคประจำตัว พอนางเอกฟื้นขึ้น เธอเนี่ยก็มีอาการกลัวพระเอกนิดหน่อย พระเอกเนี่ยจึงอธิบายให้เธอฟังว่า คนที่โดนเก็บไปเมื่อคืน มันอ่ะสมควรแล้ว เพราะมันอ่ะค้ามนุษย์และยังขโมยของในตระกูลไปอีก นางเอกจึงขอโทรศัพท์และโน้ตบุ๊กของเธอคืน พระเอกจึงบอกว่าเขาเนี่ยจะให้คืนเมื่อมันถึงเวลา จากนั้นพระเอกบอกให้นางเอกเนี่ยไปเตรียมตัว เพราะว่าเขาเนี่ยจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้า แต่ทว่านางเอกได้ซื้อของไปสักพัก เธอก็ได้คิดหนีพระเอกอีกตามเคย และได้ขอความช่วยเหลือจากตำรวจ นางเอกได้เล่าเรื่องราวที่เธอเนี่ยถูกจับตัวมาให้กับตำรวจฟัง จู่ๆตำรวจนายหนึ่งเนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าสวัสดีครับท่าน แล้วท่านที่ว่าก็คือพระเอกนั่นแหละครับ พระเอกจึงบอกกับนางเอกไปว่าขัดขืนไปเนี่ยก็เสียเวลาเปล่า เพราะว่าเธอเนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาอีกหนึ่งปี ตกดึกทั้งคู่เนี่ยก็ได้มากินอาหารค่ำด้วยกัน ด้วยความสงสัยนางเอกเนี่ยก็ได้ถามว่าพระเอกได้ทำอาชีพอะไร พระเอกก็ได้ตอบว่าทำธุรกิจโรงแรมคลับและร้านอาหาร หลังจากที่เสียพ่อไปเขาคือผู้นำตระกูล หลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขอให้นางเอกเนี่ยช่วยอะไรบางอย่าง พระเอกเดินไปกระซิบข้างหูและพูดว่าช่วยสอนให้เขาเป็นคนอ่อนโยน เพื่อที่เขาจะได้อ่อนโยนกับนางเอก ในตอนนี้นางเอกเนี่ยก็ได้เริ่มเปิดใจให้กับพระเอกแล้วนะครับ พอนางเอกกลับมาถึงห้อง เธอเนี่ยก็ได้รับโน้ตบุ๊กกับมือถือของเธอคืน นางเอกจึงรีบโทรไปบอกแม่ว่าเธอได้งานทำอยู่ซิซิลีเป็นเวลาหนึ่งปี เช้าวันต่อมานางเอกได้ตื่นขึ้นมาพบกับพระเอกที่นอนอยู่ข้างๆเธอ นางเอกเปลือยกายไปอาบน้ำ ส่วนพระเอกเนี่ยก็เช่นเดียวกัน นางเอกก็เริ่มปั่นพระเอกโดยการยั่วให้อยากแล้วก็จากไป ทางพระเอกก็ได้เตือนนางเอกไปว่าอย่ามายั่วเขา ต่อมาพระเอกก็ได้พานางเอกบินไปที่ไหนสักแห่ง ในฉากนี้เพื่อนๆไปหาดูหนังตัวเต็มกันได้นะครับ พอมาถึงโรงแรม นางเอกเนี่ยก็ได้มาหาพระเอกอยู่ที่ห้อง เธอได้มายั่วพระเอกด้วยลูกไม้เดิมๆ แต่คราวนี้เนี่ยมันก็ต่างออกไป เพราะว่าถ้านางเอกเข้ามาที่ห้องนี้ก็จะไม่สามารถออกไปได้ ถึงคราวของพระเอกครั้งนี้เขาพุ่งตัวไปหาเธอ จากนั้นก็ได้ล็อกแขนขานางเอกเอาไว้ พระเอกบอกว่าทุกครั้งที่นางเอกขยับตัว ขาของเธอจะถูกถ่างออก ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาบริการนวดตอร์ปิโดให้กับพระเอก แบบต่อหน้าต่อตาของนางเอกเลยนะ และนั่นน่ะก็ทำให้นางเอกนี่อยากเหมือนกันนะครับ หลังจากที่พระเอกเสร็จกิจเขาได้มาหานางเอกและเหมือนจะทำอะไรบางอย่างกับเธอ แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมทำผิดสัญญานะครับ ต่อมานางเอกเนี่ยก็ได้แต่งตัวสุดวาบหวิวหวังที่จะยั่วพระเอกอีกตามเคย พอถึงบาร์นางเอกเนี่ยก็ดิ่งตรงไปยั่วพระเอกเลยนะ พอพระเอกเห็นเขาเนี่ยก็ได้ลากเธอออกมา และต่อว่าการแต่งตัวของนางเอก จากนั้นพระเอกก็ได้กลับเข้าไปคุยธุรกิจกับอีกตระกูลหนึ่ง ในจังหวะนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้นางเอก ซึ่งเธอเนี่ยก็รู้นะว่าพระเอกเนี่ยแอบมองอยู่ พระเอกจึงเดินลงมาหาเธอที่บาร์ แต่พอเขาหันกลับไป เขาเนี่ยก็เห็นนางเอกกำลังเต้นอยู่กับคนอีกตระกูลหนึ่งพระเอกจึงหึงขึ้นหน้าเขาเนี่ยก็ชักปืนออกมาแล้วยิงคนที่ลวนลามนางเอกเช้าวันต่อมานางเอกก็ได้ยินเสียงพระเอกกับผู้ช่วยเนี่ยกำลังทะเลาะกันเรื่องที่พระเอกไปยิงคนอีกตระกูลหนึ่งแล้วผู้ช่วยเนี่ยก็ได้บอกให้พระเอกกำจัดนางเอกไปซะพอพระเอกได้ยินเขาเนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปทำร้ายผู้ช่วยแต่ทว่านางเอกเนี่ยก็ได้โผล่มาพอดีเธอได้ขอโทษเพราะไม่คิดว่าเรื่องแบบเนี้ยจะเกิดขึ้นพระเอกได้ต่อว่านางเอกจนทั้งคู่เนี่ยได้มีปากเสียงกันระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังโวยวายใส่กันนางเอกเนี่ยก็ได้เกิดพลัดตกจากเรือแต่พระเอกเนี่ยก็ได้ช่วยนางเอกเอาไว้ได้ทันหลังจากที่นางเอกฟื้นขึ้นเธอเนี่ยก็ได้ขอโทษพระเอกพระเอกได้เข้าไปใกล้ตัวเธอแล้วก็บอกว่าผมเสียคุณไปไม่ได้พอเขาพูดจบนางเอกก็ได้จับมือพระเอกเอาไว้จากนั้นทั้งสองก็ได้มีความสุขด้วยกันอย่างเร่าร้อนหลังจากเสร็จกิจพระเอกเนี่ยก็ได้พานางเอกไปเต้นรำแต่ในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังเต้นรำกันอย่างเพลิดเพลินฮันนาก็ได้โผล่มาแล้วก็บอกกับนางเอกว่าเธอคือแฟนเก่าของพระเอกจากนั้นฮันนาก็ได้กระซิบบอกกับพระเอกว่าเธอจะฆ่านางเอกและจะพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดของพระเอกไปพอฮันนาพูดจบเธอก็ได้เดินจากไปจากนั้นนางเอกก็ได้ถามพระเอกว่าฮันนากระซิบบอกอะไรกับพระเอกพระเอกเนี่ยจึงตอบกลับไปว่าฮันนาเนี่ยจะฆ่าคุณทางด้านนางเอกถึงกับจิตตกเลยนะอยู่เฉยๆก็จะถูกฆ่าพระเอกได้เข้ามาปลอบใจเธอและบอกกับนางเอกว่าให้นางเอกบินกลับไปที่โปแลนด์ก่อนพอพระเอกเคลียร์เรื่องที่นี่เสร็จจะรีบตามไปหลังจากที่พระเอกพูดจบนางเอกก็ได้ถูกจัดหนักอีกหนึ่งครั้ง เช้าวันต่อมาลูกน้องของพระเอกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้มาปลอบใจนางเอกว่าอย่าไปคิดมากเรื่องของฮันนาหลังจากถึงโปแลนด์นางเอกเนี่ยก็ได้ไปหาเพื่อนสาวเพื่อนสาวเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะที่นางเอกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นางเอกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับเพื่อนสาวฟังเพื่อนสาวเนี่ยจึงถามถึงชายที่ทำให้นางเอกเนี่ยได้พบรักครั้งใหม่นางเอกก็ได้เล่าให้ฟังว่าชายคนนั้นน่ะมีกล้ามเป็นมัดๆราวอย่างกับพระเจ้าเนี่ยปั้นเขาขึ้นมาจากมือจากนั้นเพื่อนสาวก็ได้พานางเอกไปชุบตัวใหม่แถมยังตัดผมเป็นสาวผมบ๊อบด้วยนะในคืนนั้นนางเอกได้ไปเที่ยวบาร์กับเพื่อนสาวแต่จู่ๆสามีเก่าของนางเอกเนี่ยก็ได้โผล่มานางเอกไล่เขาไปเท่าไหร่แต่ก็ไม่ยอมไปเขาเนี่ยก็ตามตื้อนางเอกจนมาถึงห้องแต่พอเขารู้ว่าพระเอกอยู่ภายในห้องเขาเนี่ยก็รีบหนีกลับไปเลยนะนางเอกกับพระเอกที่ได้อยู่ด้วยกันแบบสองต่อสองนางเอกก็ถูกจัดหนักอีกแล้วนะระหว่างที่กำลังมีอะไรอยู่นั้นนางเอกเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกว่าไม่ต้องรอถึงสามร้อยหกสิบห้าวันเพราะในตอนนี้เธอได้หลงรักพระเอกแล้ววันต่อมาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ไปงานแต่งนางเอกขอร้องกับพระเอกว่าห้ามบอกพ่อแม่ของเธอว่าพระเอกเนี่ยทำงานอะไรจากนั้นพระเอกก็ได้แนะนำตัวกับพ่อแม่ของนางเอกพอพ่อแม่ของเธอถามว่าพระเอกทำงานอะไรพระเอกตอบแบบไม่ลังเลว่าเขาเนี่ยเป็นมาเฟียพอได้ยินพ่อแม่นางเอกเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแถมชอบอีกต่างหากนะครับต่อมาพระเอกได้สั่งห้ามไม่ให้คนโปแลนด์เข้ามาร่วมงานแต่งเพราะไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เรื่องงานของเขาและอีกอย่างช่วงเนี้ยโควิดกำลังระบาดเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้รวมตัวกันมากแต่พระเอกก็อนุญาตให้เพื่อนสาวของนางเอกเนี่ยมาได้หนึ่งคนนะครับพอเพื่อนสาวมาถึงซิซิลีนางเอกก็ได้บอกว่าตัวเธอเนี่ยได้ตั้งท้องสองเดือนแล้วเรื่องที่นางเอกท้องเนี่ยพระเอกก็ยังไม่รู้นะครับ จากนั้นนางเอกก็ได้ไปเลือกชุดแต่งงาน หนังก็ได้ตัดมาที่ผู้ช่วย มีใครบางคนได้โทรมาบอกผู้ช่วยว่านางเอกกำลังจะถูกฆ่า ผู้ช่วยจึงรีบโทรหาพระเอก แต่เขาเนี่ยก็โทรไม่ติด เพราะว่าพระเอกเนี่ยกำลังติดสายอยู่กับนางเอก พอรถนางเอกได้ขับเข้าไปในอุโมงค์ เสียงของเธอเนี่ยก็ได้หายไป ทำเอาพระเอกเนี่ยใจคอไม่ดีเลยนะ แล้วผู้ช่วยเนี่ยก็ได้โผล่มาต่อหน้าพระเอก พระเอกก็รู้ได้ทันทีเลยนะ ว่าเขาเนี่ยจะต้องเสียนางเอกไป ชายที่แข็งแกร่งได้เข่าทรุดลงไปที่พื้น พร้อมกับน้ำตาของเขาที่ไหลออกมาด้วยความเสียใจ แล้วหนังก็ได้ตัดจบ หนังในภาคที่สองเปิดมาที่นางเอก ซึ่งเธอก็ได้รอดจากอุบัติเหตุในภาคที่หนึ่งนะครับ วันนี้เธอได้เข้างานวิวาห์ซึ่งแน่นอนคนที่เป็นเจ้าบ่าวก็คือพระเอก ระหว่างรอพิธีแต่งงาน พระเอกก็ได้โบ๊ะบ้านางเอกซะก่อน ขณะนั้นเองเพื่อนสาวก็โผล่มา เธอได้ต่อว่าทั้งคู่ว่าทำแบบเนี้ยมันผิดประเพณี หลังจากที่พระเอกยอมเดินจากไป เพื่อนสาวได้เข้ามาคุยกับนางเอก นางเอกได้เปิดเผยความจริงที่ไม่กล้าบอกพระเอกให้กับเพื่อนสาวได้รับรู้ ในช่วงที่เกิดอุบัติเหตุในอุโมงค์ เธอได้เสียลูกที่อยู่ในครรภ์ และถ้าพระเอกได้รู้ว่าเสียลูกไป เขาจะต้องเปิดศึกกับมาเฟียคู่อริ คือมาเฟียคู่อริของพระเอกเนี่ยเป็นคนจัดฉากให้นางเอกเกิดอุบัติเหตุในอุโมงค์ในภาคที่หนึ่งนะครับ จากนั้นงานวิวาห์ก็ได้เริ่มขึ้น ทั้งสองได้ให้คำมั่นสัญญาต่อกัน และทุกอย่างก็ได้ผ่านไปด้วยดีนะครับตกดึกพระเอกและนางเอกก็ได้ฉลองชุดใหญ่ ฉากนี้ทุกคนสามารถไปหาดูหนังตัวเต็มก็ได้นะครับ ช่วงเวลาฮันนีมูนทั้งสองเนี่ยก็ได้จัดหนักทุกที่ที่พวกเขาต้องการนะครับ ภาพได้ตัดกลับมาที่เพื่อนสาว เธอได้โดนมาเฟียที่เป็นผู้ช่วยพระเอกเนี่ยตามจีบ ซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมใจอ่อนมีความสุขกับผู้ช่วยนะครับ ขณะนั้นเองพระเอกและนางเอกเนี่ยก็โผล่มา พระเอกได้ขอคุยธุระกับผู้ช่วย และบอกให้นางเอกกับเพื่อนสาวเนี่ยไปหาอย่างอื่นทำรอก่อน นางเอกไม่พอใจเล็กน้อยที่พระเอกเนี่ยสนใจแต่งานนะครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกเนี่ยก็พยายามจะมีความสุขกับพระเอก แต่พระเอกเนี่ยก็ห่วงงานมากกว่าและได้ปล่อยให้นางเอกเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับ นางเอกจึงไปชวนเพื่อนสาวออกไปคลายเครียดนะครับ ซึ่งเพื่อนสาวก็ได้โบ๊ะบ้ากับผู้ช่วย แต่เธอเนี่ยก็รีบทำธุระให้เสร็จแล้วก็ออกไปกับนางเอกนะครับ ทั้งสองได้สนิทสนมแล้วก็รักกันมาก พวกเธอได้แวะไปทานร้านอาหารแห่งหนึ่งได้ไม่นาน พระเอกเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็ชวนนางเอกกลับนะครับ นางเอกก็ไม่พอใจเข้าไปใหญ่ที่ถูกบังคับ นางเอกจึงบอกกับพระเอกไปว่า เธอรู้สึกเบื่อเพราะว่าพระเอกเนี่ยบังคับเธอมากเกินไป พระเอกเนี่ยจึงตอบกลับไปว่าสิ่งที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อปกป้องนางเอก แต่นางเอกเนี่ยก็ไม่ฟังและได้พูดทิ้งท้ายไปว่า เธอเนี่ยต้องการความท้าทาย ต่อมานางเอกมาชมวิวอันแสนสวยงาม ขณะนั้นเองเธอได้มองเห็นชายรูปงามที่กำลังเดินตรงมาหาเธอ เขามีชื่อว่านาโช นาโชได้บอกกับนางเอกว่าเขามาทำงานเป็นคนสวน และนางเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีความสนใจในตัวของนาโช ทั้งคู่ได้คุยกันอย่างถูกคอ แต่ก็ไม่นานนะครับ นาโชได้ขอตัวกลับไปทำงาน ตกดึกพระเอกได้จัดงานเลี้ยงเขาได้มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับนางเอกและของขวัญที่ว่าก็คือบริษัทที่ผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับนางเอกที่ได้เห็นของขวัญเนี่ยก็ดีใจมากๆแต่เรื่องดีๆเนี่ยก็ยังมีอีกนะครับผู้ช่วยได้ขอเพื่อนสาวเนี่ยแต่งงานเพื่อนสาวก็ได้ตอบตกลงในทันทีทุกคนก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับตัดมาที่พระเอกเขาแน่ใจร้อนอยากได้ของขวัญจากนางเอกไม่นานนางเอกเนี่ยก็ได้ส่งเส้นทางให้กับพระเอกซึ่งห้องที่นางเอกรออยู่เนี่ยมันก็มีลักษณะคล้ายกับห้องในภาคแรกนะครับแล้วนี่ก็เป็นสิ่งเดียวที่นางเอกเนี่ยจะมอบเป็นของขวัญให้กับพระเอกได้นะครับพอทำธุระกันเสร็จนางเอกเนี่ยก็ได้ถามกับพระเอกด้วยความสงสารว่าพระเอกเหงาบ้างหรือเปล่าที่ไม่มีญาติพี่น้องเลยสักคนพระเอกจึงบอกว่าอันที่จริงแล้วเขามีน้องชายอยู่หนึ่งคนนางเอกก็พยายามถามถึงเรื่องของน้องชายแต่พระเอกก็พยายามเปลี่ยนเรื่องเพราะว่าขอตัวไปทำงานซึ่งนางเอกเองเนี่ยก็แปลกใจแต่ก็ไม่กล้าเซ้าซี้นะครับต่อมาทั้งสองได้มางานเลี้ยงอันที่จริงพระเอกเนี่ยมาที่นี่ก็เพราะว่าจะมาคุยธุรกิจกับตระกูลมาเฟียนะครับ นางเอกก็ได้ยั่วยวนโมโหพระเอกโดยการเซ้าซี้ชวนพระเอกกลับซึ่งเขาเนี่ยก็ยังคุยธุระไม่เสร็จไม่นานพระเอกก็ได้เดินออกจากโต๊ะไปสักพักนางเอกก็ได้บังเอิญเห็นพระเอกคุยกับแฟนเก่าที่เป็นมาเฟียและที่สำคัญแฟนเก่าได้พาพระเอกเข้าไปในห้องลับนางเอกเนี่ยก็ไม่รอช้าจึงรีบตามไปในทันทีพอเธอได้เห็นพระเอกกับแฟนเก่าโบ๊ะบ้ากันเธอจึงรีบวิ่งออกมาด้วยความเสียใจโดยไม่เช็คให้แน่ใจก่อนว่าคนที่เธอเห็นนั้นเป็นพระเอกจริงๆหรือเปล่าสบจังหวะกับที่นาโชเนี่ยโผล่มาพอดีนางเอกเนี่ยจึงขอให้นาโชพาเธอออกไปจากที่นี่นาโชพานางเอกขับรถออกมาได้สักพักเธอเนี่ยก็บอกให้จอดแล้วนางเอกเนี่ยก็ได้โทรไปหาแม่แต่แม่เนี่ยก็ได้ปิดโทรศัพท์มือถือเธอจึงทิ้งข้อความไปบอกแม่ประมาณว่าที่แม่เคยบอกว่าพระเอกน่ะเป็นคนไม่ดีมันน่ะเป็นเรื่องจริงอย่างที่แม่ว่าพอพูดจบเธอก็ได้ขว้างโทรศัพท์ทิ้งแต่แหวนแต่งงานเนี่ยก็ไม่กล้าทิ้งนะครับจากนั้นนาโชได้พานางเอกมาที่บ้านพักต่างอากาศสักพักนาโชเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาอาศัยอยู่กับพ่อและน้องสาวที่ตั้งครรภ์พอนางเอกได้ยินเรื่องตั้งครรภ์เนี่ยเธอก็ได้ทำแก้วตกพื้นเลยนะครับนาโชได้เข้ามาอุ้มนางเอกไปไว้ที่เก้าอี้ซึ่งเธอเนี่ยก็มีท่าทีเขินอายด้วยนะครับภาพตัดกลับมาที่แม่หลังจากที่แม่ได้รับข้อความจากนางเอกแม่เนี่ยก็โมโหมากเธอได้เดินตรงดิ่งเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับตบหน้าไปหนึ่งทีแม่ได้ต่อว่าพระเอกโดยที่พระเอกเนี่ยไม่ตอบโต้แม้แต่คำเดียวเลยนะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ได้คิดอะไรบางอย่างอยู่ทางด้านนางเอกก็ได้มาทำความรู้จักกับน้องสาวของนาโชน้องสาวดูจะเหมือนถูกใจนางเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็รับรู้ได้ว่านาโชเนี่ยรักน้องสาวมากๆภาพตัดกลับมาที่พระเอกอีกครั้งแฟนเก่าน่ะได้เข้ามาเสนอว่าให้ตระกูลของพระเอกเนี่ยมาร่วมกับตระกูลของเธอซึ่งเวลาเนี่ยพระเอกก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าแฟนเก่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้นางเอกเนี่ยหายตัวไปนะครับแล้วหนังเนี่ยก็ได้เปิดเผยออกมาว่าน้องชายของพระเอกเนี่ยได้ร่วมมือกับแฟนเก่าเพื่อโค่นพระเอกลงจากตำแหน่งซึ่งน้องชายเนี่ยก็เป็นฝาแฝดของพระเอกเขาได้จัดฉากโบ๊ะบ้ากับแฟนเก่าเพื่อทำให้นางเอกเนี่ยเข้าใจผิดว่าพระเอกเนี่ยคิดนอกใจ ตัดมาที่พระเอกซึ่งเขาเนี่ยก็รู้แล้วนะครับว่าที่อยู่ของนางเอกเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่ทว่าด้วยเหตุผลบางอย่างพระเอกเนี่ยจึงไม่บุกไปหานางเอกนะครับทางด้านนางเอกเธอเนี่ยก็ได้ฝันว่าได้โบ๊ะบ้ากับนาโชแต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีคนจะมาลักพาตัวนางเอกไปแต่ก็ยังดีที่นาโชเนี่ยเข้ามาจัดการชายคนดังกล่าวไว้ได้ทันนะครับซึ่งคนที่จะมาจับนางเอกเนี่ยก็ได้รับคำสั่งมาจากน้องชายและแฟนเก่านะครับเช้าวันรุ่งขึ้นนาโชได้พานางเอกย้ายมาบ้านพักต่างอากาศหลังหนึ่งนางเอกเนี่ยก็รู้สึกสงสัยว่านาโชเป็นแค่คนสวนแต่ทำไมดูเหมือนร่ำรวยนาโชได้ตอบสั้นๆไปว่าพ่อของเขาน่ะรวยและเขาเนี่ยก็พยายามจะเป็นอิสระจากพ่อตัวเองจากนั้นนาโชได้พานางเอกไปสถานที่ลับเขาทำให้นางเอกมีความสุขและรู้สึกอบอุ่นอีกครั้งในตอนนี้นางเอกก็รู้สึกดีๆกับนาโชมากขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อมานางเอกได้มาพบกับน้องสาวของนาโช นาโชน่ะได้บอกว่าให้นางเอกเนี่ยรอที่นี่สักพักเขาน่าจะไปคุยธุระพอได้คุยธุระเสร็จนาโชเนี่ยก็มีอาการซีเรียสขึ้นมานะครับจากนั้นนาโชได้ใช้เวลาที่มีอยู่พยายามทำให้นางเอกเนี่ยมีความสุขซึ่งนางเอกเนี่ยก็เผลอใจจูบกับนาโชด้วยนะครับพอถึงเวลานาโชเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาจะต้องไปคุยธุระซึ่งนางเอกเนี่ยจะต้องไปด้วยและที่สำคัญสถานที่จะไปคุยธุระเนี่ยพระเอกก็อยู่ด้วยนะครับนางเอกเนี่ยก็สงสัยว่าคนสวนเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับมาเฟียนาโชจึงสารภาพความจริงไปว่าเขาเนี่ยคือลูกชายมาเฟียซึ่งตระกูลของเขาเองเนี่ยก็เป็นคู่อริของตระกูลพระเอกนะครับนางเอกที่ได้รับรู้ก็รู้สึกโกรธที่นาโชเนี่ยมาหลอกแต่นาโชเนี่ยก็ได้บอกไปว่าช่วงเวลาที่ได้อยู่กับนางเอกเนี่ยเขามีความสุขมากๆและที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็ออกมาจากใจแต่นางเอกเนี่ยก็ไม่เชื่อใจนาโชอีกต่อไปแล้วนะครับทางด้านพระเอกก็ได้บอกให้ผู้ช่วยเตรียมคนและอาวุธให้พร้อมเพราะว่าอีกไม่นานจะต้องไปคุยธุรกิจกับพ่อของนาโชนะครับส่วนนาโชก็ได้มาหาพ่อซึ่งบริการเนี่ยก็ได้สั่งห้ามไม่ให้นางเอกเข้าไปเธอได้ถูกนำตัวไปที่ไหนสักแห่งซึ่งชายมาเฟียคนนี้ก็คือพ่อของนาโชนะครับเขาเจรจากับพระเอกและได้ใจความประมาณว่าธุรกิจของพระเอกเติบโตเร็วและล้ำเส้นมากเกินไปคือพ่อของนาโชเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนางเอกในภาคที่หนึ่งเนี่ยก็คือคำเตือนจากตระกูลของเขาเองจากนั้นพ่อของนาโชก็เสนอให้พระเอกสละตำแหน่งให้กับน้องชายฝาแฝดไปซะพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกโมโหมากและได้ต่อว่ากลับไปคืนว่าการทำแบบเนี่ยมันไม่มีศักดิ์ศรีขณะที่สถานการณ์กำลังแย่ลงนาโชเนี่ยก็ได้โผล่มาพระเอกจึงขอพบกับนางเอกพ่อนาโชจึงบอกว่านางเอกเนี่ยปลอดภัยดีซึ่งเธอเนี่ยก็ได้อยู่กับน้องสาวแต่นาโชเนี่ยก็ได้บอกว่านางเอกไปกับบอดี้การ์ดพวกเขารู้ได้ในทันทีว่านางเอกตกอยู่ในอันตรายพระเอกและนาโชได้ร่วมมือกันตามหานางเอกทางด้านนางเอกก็ได้พบกับน้องชายฝาแฝดพอเธอได้เดินเข้ามาใกล้นางเอกเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่พระเอกน้องชายฝาแฝดจึงได้ยอมรับและได้เล่าว่าเขาเป็นคนจัดฉากฆ่าพ่อแท้ๆของตัวเองแล้วพระเอกเนี่ยก็ต้องเป็นรายต่อไป ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือทวงตำแหน่งคืนจากพระเอกจากนั้นแฟนเก่าเนี่ยก็ได้โผล่มาเธอจะปิดชีวิตนางเอกก็เพราะว่าโกรธที่พระเอกเนี่ยไม่ยอมกลับมาคบกับเธอนะครับแต่แล้วพระเอกกับนาโชเนี่ยก็มาทันเวลาน้องชายได้จับนางเอกเป็นตัวประกันนางเอกพยายามหนีและได้โดนแฟนเก่าเนี่ยยิงนะครับนาโชจึงยิงสวนไปที่แฟนเก่าในทันทีส่วนพระเอกก็ได้ปิดชีวิตของน้องชายฝาแฝดจากนั้นนาโชก็ได้หันมาทางพระเอกแต่เขาก็เลือกที่จะขัดคำสั่งของพ่อและได้ปล่อยพระเอกไปอาจจะเป็นเพราะว่านาโชเนี่ยหลงรักนางเอกเขาจึงยอมปล่อยพระเอกไปนะครับพระเอกได้เข้าไปกอดนางเอกแล้วหนังเนี่ยก็ได้ตัดจบโดยทิ้งให้เราสงสัยว่านางเอกเนี่ยจะรอดเหมือนภาคที่หนึ่งหรือเปล่าในภาคที่สามหนังได้ทำให้เราเข้าใจว่านางเอกได้จากไปแล้วนะครับแต่แท้ที่จริงน้องชายของพระเอกนั่นแหละครับที่ได้จากไปซึ่งพระเอกก็ได้เจรจากับแก๊งของนาโชเขาได้ไล่แก๊งของนาโชพร้อมกับพูดคำรุนแรงที่สำคัญแก๊งของนาโชห้ามเข้ามาพื้นที่ของเขาอีกซึ่งมันก็ทำให้นาโชไม่สบอารมณ์นะครับตัดมาที่นางเอกที่อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับเธอจะโบ๊ะบ๊ะกับพระเอกแต่ทว่าเขาก็เป็นห่วงร่างกายของนางเอกจึงได้ปฏิเสธไปนะครับซึ่งเธอก็รู้สึกเซ็งจึงเดินออกมาสูดอากาศข้างนอกและได้พบกับเพื่อนสาวที่มานั่งรออยู่นะครับเพื่อนสาวได้เป็นห่วงร่างกายของนางเอกเช่นเดียวกันกับพระเอกแต่เธอน่ะก็รู้ตัวดีจึงชวนเพื่อนสาวออกไปเที่ยวข้างนอกแต่ก่อนที่จะออกไปนางเอกได้มาสะกิดพระเอกที่กำลังอยู่ระหว่างการประชุมเขาจึงทิ้งงานเอาไว้ก่อนแล้วมามอบความสุขให้กับนางเอกอย่างเร่าร้อนหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้แอบไปเที่ยวโดยไม่บอกพระเอกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเพื่อนนางเอกก็มีความสุขไปอีกแบบนะครับแต่แล้วนาโชก็ได้โทรเข้ามาเขาได้บอกว่าลืมเรื่องราวนางเอกไม่ได้ด้วยความรู้สึกดีของนางเอกจึงบอกนาโชไปว่านาโชควรจะพยายามให้มากกว่านี้ซึ่งเพื่อนสาวก็เซ้าซี้อยากจะรู้เรื่องราวบนเกาะนะครับนางเอกจึงเล่าว่าช่วงเวลาที่หนีพระเอกไปเธอได้พบกับนาโชและที่ต้องหนีไปก็เพราะว่าเข้าใจผิดว่าพระเอกนั้นมีชู้กับแฟนเก่าซึ่งนางเอกเนี่ยถึงขนาดยกให้นาโชเป็นเพื่อนสนิทเลยนะครับแต่เธอก็ได้บอกเน้นย้ำกับเพื่อนสาวว่าไม่มีอะไรเกินเลยกับนาโชหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ออกมาแดนกันต่อไม่นานผู้ช่วยก็ได้ออกมาหาเพื่อนสาวส่วนพระเอกเองเนี่ยก็ได้มาดักรอนางเอกเช่นเดียวกันนะครับนางเอกรู้สึกว่าเธอได้เห็นนาโชแต่พอได้มองดูดีๆอีกครั้งเขาก็ได้หายไปแล้วนะครับจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้ามาห้อง วี ไอ พี แล้วนางเอกก็ได้ไล่ทุกคนออกไปก่อนที่เธอจะได้โบ๊ะบ้าอย่างเร่าร้อนกลางดึกนางเอกได้รู้สึกตัวเธอได้เดินตามหาพระเอกและก็พบว่าเขามีท่าทีแปลกๆแต่แล้วพระเอกได้ถามเรื่องที่เกิดขึ้นบนเกาะนางเอกก็บ่ายเบี่ยงไม่อยากจะตอบพระเอกที่เป็นคนหัวร้อนอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ได้โวยวายใส่นางเอกเขาพยายามบังคับให้นางเอกพูดออกมาและที่สำคัญก็ยังรู้อีกว่านางเอกเคยเสียลูกไปในท้ายเรื่องของภาคที่หนึ่งนะครับนางเอกจึงยอมพูดออกมาว่าที่ต้องปิดบังเรื่องลูกก็เพื่อปกป้องครอบครัวเพราะว่าถ้าพระเอกรู้เรื่องนี้สงครามระหว่างตระกูลจะเกิดขึ้นพอพระเอกได้รู้เหตุผลจึงตอบกลับไปคืนว่านางเอกไม่มีสิทธิ์ที่จะปิดบัง ทางด้านนางเอกจึงสวนกลับไปคืนว่าที่ลูกจะต้องจากไปก็เพราะว่าศัตรูของพระเอกพอได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้ขว้างแก้วพร้อมกับหันหลังให้กับนางเอกซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้นางเอกคิดถึงความอบอุ่นที่นาโชเคยมอบให้ซึ่งเธอเนี่ยก็เกิดความลังเลขึ้นมานะครับถึงขนาดคิดไปเองว่านาโชมาสร้างความสุขให้แต่แท้ที่จริงเนี่ยกลับเป็นพระเอกซึ่งเขาก็รู้ว่านางเอกมีอะไรปิดบังอยู่เขาจึงรู้สึกโกรธมากจากนั้นทั้งสองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆซึ่งพระเอกก็ไม่ได้นอนห้องเดียวกับนางเอกแล้วนะครับเวลาผ่านไปพวกเขาก็เลือกที่จะไม่คุยกันนางเอกจึงคิดหาวิธีทำให้ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอได้เลือกไปทำงานที่บริษัทของตัวเองและตอนนี้นางเอกก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับแต่ในเรื่องความรักทั้งสองก็ได้ห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆพระเอกมุ่งมั่นทำงานและมักใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบาร์กับสาวๆนะครับส่วนนางเอกก็ได้ทำงานออกมาดีจนกระทั่งได้รับคำเชิญให้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ในโปรตุเกสพวกเธอก็ดีใจกันมากๆเลยนะครับถึงวันที่จะต้องเดินทางก็ไม่มีคำลาจากพระเอกแต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนสาวคอยให้กำลังใจนะครับพอมาถึงทั้งคู่ก็ได้แวะมาที่ชายหาดเพื่อนสาวได้พามาดูหนุ่มๆที่แข่งขันเซิร์ฟบอร์ดระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานจู่ๆก็มีเสียงประกาศรายชื่อคนที่ได้แชมป์แข่งเซิร์ฟบอร์ดซึ่งเขาคนนั้นก็คือนาโชนางเอกที่ได้ยินจึงชวนเพื่อนสาวกลับโรงแรมในทันทีเพื่อนสาวเนี่ยก็แปลกใจและมีคำถามมากมายนางเอกจึงเล่าว่าคนที่เคยอยู่บนเกาะกับเธอนั้นก็คือนาโชคนนี้เพื่อนสาวจึงมองตรงไปที่นาโชพร้อมกับบอกนางเอกว่าเขากำลังเดินมากับสาวผมทองนางเอกก็รู้ว่าสาวผมทองคนนั้นคือน้องสาวนาโชเพื่อนสาวที่เข้าใจจึงเบี่ยงเบนความสนใจจนนางเอกเนี่ยหลบสายตาของนาโชไปได้นะครับตกดึกพวกเธอออกมาเที่ยวกันอย่างสนุกสนานแต่ทว่านางเอกก็มักจะฝันถึงการโบ๊ะบ้ากับนาโชอยู่บ่อยครั้งและคืนนี้พวกเธอก็ได้มาเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์สาวเสื้อดำที่ได้ส่งคำเชิญมาก็ได้พานางเอกไปดูบรรยากาศภายในงานแต่ทว่าน้องสาวของนาโชเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาและได้ทักทายนางเอกนะครับน้องสาวดีใจมากที่นางเอกหายดีเธอพยายามพูดไม่ให้นางเอกโกรธนาโชโดยอ้างถึงเหตุผลว่าที่นาโชทำไปเนี่ยก็เพื่อพ่อและตระกูลซึ่งตัวเขาเนี่ยก็เจ็บปวดมากที่ต้องทำแบบนี้จากนั้นน้องสาวก็ได้ขอให้นางเอกยอมคุยกับนาโชแบบสองต่อสอง พอพวกเขาได้แยกตัวออกมาคุยกันนางเอกดันหักห้ามใจตัวเองไม่ได้เธอได้เผลอจูบนาโชนะครับนาโชได้จ้องตาเธอสักพักก่อนที่เขาจะพานางเอกมาที่บ้านของเขาจริงๆไม่ใช่กระท่อมริมทะเลเหมือนภาคที่สองนะครับแต่ก็ไม่พ้นที่นาโชจะพานางเอกมาคุยอยู่ที่ริมชายหาดซึ่งนาโชก็รู้ว่าร่างกายของนางเอกต้องการเขาแต่เธอก็พยายามหักห้ามใจให้ได้และขอตัวกลับโรงแรมนาโชจึงบอกว่าจะให้เวลากับนางเอกแม้มันจะตลอดไปจากคำพูดของนาโชบวกกับความรู้สึกของนางเอกมันทำให้นางเอกลังเล ทั้งสองจึงได้มีความสุขด้วยกันในคืนนั้นฉากนี้ไปดูกันได้นะครับส่วนเพื่อนสาวเนี่ยก็ได้ถูกจับแยกจากนางเอกไปนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็ถึงเวลาที่ทั้งสองจะต้องแยกจากกันนาโชได้ขับรถมาส่งนางเอกพร้อมกับพูดไปว่าถ้านางเอกรู้สึกไม่อยากกลับไปหาพระเอกก็ไม่ต้องกลับเขาไม่เหมือนกับพระเอกและจะไม่บังคับให้นางเอกต้องทำอะไรแล้วจุดสำคัญนาโชได้บอกความจริงไปว่าเขาได้ช่วยชีวิตพระเอกในตอนท้ายเรื่องของภาคที่สองนะครับที่นาโชยอมช่วยพระเอกก็เพราะว่าไม่อยากให้นางเอกต้องมาเจ็บปวดกับการสูญเสียพระเอกไปนาโชได้บอกเพิ่มเติมไปว่านางเอกมีทางเลือกเสมอซึ่งเขาจะรอนางเอกจนกว่านางเอกจะพร้อมพอพูดจบนางเอกก็ได้เดินจากไปโดยไม่ให้คำตอบนะครับเธอได้กลับมาพบกับพระเอกที่ดักรออยู่พระเอกได้ถามคำแรกว่าไปไหนมาทั้งคืนนางเอกก็ได้ตอบไปเรื่อยพระเอกรู้ว่านางเอกโกหกก็โมโหมากนะครับนางเอกก็ทนต่อความหัวร้อนของพระเอกไม่ได้เธอจึงขู่ว่าจะหย่ากับพระเอกนะครับพระเอกก็พยายามจะคุยกันให้รู้เรื่องนางเอกจึงบอกว่าตอนที่เธอถูกยิงความสัมพันธ์เกือบจะตายไปกับเธอเธอพยายามรักษามันไว้แต่พระเอกเนี่ยก็มัวแต่หมกมุ่นกับขุมนรกของตัวเองแล้วตอนนี้เธอก็อยากอยู่คนเดียวพร้อมกับขอให้พระเอกกลับไปก่อนถึงแม้ว่าพระเอกจะเจ็บใจแต่เขาก็ยอมกลับและทิ้งเครื่องบินไว้ให้กับนางเอกเผื่อนางเอกจะเปลี่ยนใจกลับไปหาเขานางเอกที่สับสนกับตัวเองก็ได้แต่ร้องไห้ออกมานะครับหนำซ้ำก็เจอเพื่อนสาวที่ไม่เข้าใจแล้วมาต่อว่าเธออีกนางเอกจึงพูดสวนกลับไปคืนมันทำให้เพื่อนสาวเข้าใจและเห็นใจเธอขึ้นมานะครับ จากนั้นนางเอกก็ได้เดินทางมาหาพ่อและแม่ที่บ้านแม่ก็ได้สงสัยว่านางเอกต้องมีปัญหาแน่ๆเพราะว่าไม่อีกกี่วันก็จะถึงงานวันเกิดของนางเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็ควรจะอยู่กับสามีนางเอกจึงยอมรับความจริงว่าเธอได้ตกหลุมรักนาโชซึ่งคำพูดของเธอก็ทำให้พ่อและแม่ถึงกับตกใจเลยนะครับเธอได้เล่าเรื่องราวต่างๆจนแม่ได้ถามว่าถ้าไม่มีพระเอกเป็นสามีนางเอกจะเลือกใครนางเอกตอบปัญหาของเธอคือไม่รู้ว่าจะเลือกใครนะครับแม่จึงแนะนำการใช้ชีวิตคู่ให้ยืดยาวพอเธอได้เผลอหลับไปก็ได้ฝันถึงพระเอกกับนาโชที่ได้เข้ามาอยู่ด้วยกันตอนนี้นางเอกก็สับสนเอามากๆเลยนะครับวันรุ่งขึ้นนางเอกออกไปขับรถเล่นกับพ่อช่วงเวลาอยู่กับพ่อเนี่ยเธอค่อนข้างมีความสุขมากๆแต่แล้วเพื่อนสาวก็ได้โทรเข้ามาอีกครั้งพร้อมกับบอกว่าตอนนี้พระเอกรู้เรื่องของนางเอกที่ไปโบ๊ะบ้ากับนาโชแล้วซึ่งตัวของเพื่อนสาวเองเนี่ยก็รู้สึกกลัวเนื่องจากพระเอกเนี่ยเป็นคนโหดมากๆแต่นางเอกก็ไม่มีท่าทีกลัวสามีของตัวเองนะครับเธอได้มาบอกลาพ่อเพื่อจะกลับไปหาพระเอกอีกครั้งพอออกมาจากสนามบินนางเอกได้ใช้บริการรถรับส่งเธอได้สังเกตเห็นว่าคนขับรถนั้นน่ะมันคือนาโช นาโชบอกว่าการที่เขามาปรากฏตัวที่นี่มันผิดข้อตกลงกับพระเอกคือนาโชไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่นี้ได้นะครับแต่เขาเนี่ยก็ไม่สนเพราะอยากเจอกับนางเอกนาโชอยากจะพูดตรงๆกับเธอนางเอกจึงยอมให้นาโชขับรถไปส่งนะครับครั้งแรกที่ได้พบกับนางเอกเขารู้สึกชอบในทันทีเขาชอบท่าทีเวลาโกรธชอบความดื้อรั้นของนางเอกสรุปก็คือเนี่ยชอบทุกอย่างที่เป็นตัวของนางเอกนั่นแหละครับเขาอยากจะพาไปค้นหาสิ่งใหม่ๆอยากจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่พม่า อยากพาไปปฏิบัติธรรมที่บาหลี อยากจะพาไปเมาที่โตเกียว และเขาพร้อมจะทำให้นางเอกทุกอย่าง ถึงแม้ว่านาโชจะพูดอย่างนั้น นางเอกก็บอกว่าจะต้องกลับไปคุยกับพระเอกก่อน และต้องการเวลามากกว่านี้ เขาได้คิดอยู่สักพักก่อนที่จะตอบไปว่ายังไงเขาก็รอ หลังจากนั้นก็ได้ขับรถมาส่งนางเอกถึงถิ่นของพระเอกนะครับ เพื่อนสาวคิดถึงนางเอกมากพร้อมกับกระวนกระวายในเวลาเดียวกัน แต่พอได้เห็นนาโชเธอก็พูดติดตลกไปว่า พานาโชหนีไปอยู่ที่โปแลนด์เลยดีไหม จากนั้นนางเอกก็ได้ถามหาถึงพระเอก เพื่อนสาวจึงบอกว่าพระเอกอยู่ที่ชายหาด นางเอกได้เดินเข้าไปหาโดยไม่มีความกลัว พอทั้งสองได้พบกัน พระเอกก็ได้ขอพูดความในใจก่อน ไม่งั้นอาจจะไม่มีสิทธิ์พูดอีกต่อไป ซึ่งตัวของนางเอกเองก็รู้ว่าพระเอกรับรู้ถึงเรื่องการเสียชีวิตและความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับนาโช แต่ก็สงสัยว่าทำไมพระเอกถึงยังนิ่งเฉย พระเอกจึงเล่าว่าครั้งหนึ่งพ่อเคยอ่านนิทานคติประจำใจให้ฟัง เขาจำมันได้แม่น ซึ่งเนื้อหามันก็คือ ถ้าเรารักอะไรบางอย่างจริงๆ ก็ควรจะปล่อยสิ่งนั้นไป ถ้าสิ่งนั้นย้อนกลับมา แปลว่ามันเป็นของเราตลอดไป แต่ถ้าว่าสิ่งนั้นไม่กลับมา ก็แปลว่ามันไม่ใช่ของเรา พอได้พูดจบ พระเอกก็ได้หันไปถามนางเอกว่าจะกลับมาหรือเปล่า ซึ่งนางเอกก็ยังไม่ทันได้ตอบ หนังก็ได้ตัดจบแบบนี้อีกแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ